สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาจัดโปรโมชั่นหน่อยนะครับ จัดโปรโมชั่น ส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ คันนี้ครับ ไซโนทัค ปี56 380แรง น้ำมันแท้นะครับ เครื่อง common rail คันนี้เราลงขายไว้ 478 นะครับ จัดโปรโมชั่น ปีใหม่นะครับ ตั้งแต่ วันนี้เลยนะครับ วันที่ 19 ธันวา 66 ถึงวันที่ 10 มกราคม 67 นะครับ ส่วนลดนะครับ 50,000 บาท โปรโมชั่นนะครับ ส่วนลด 50,000 บาท คันนี้ครับ ไซโนทัค ปี 56 เครื่อง 380 แรง common rail นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ จัดโปรโมชั่นคันนี้ จัดทุกคันนะครับที่อยู่ในบ้าน เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละคันนะครับ เราอาจจะไม่เดินไปไม่ทั่วนะครับ นี่ สภาพสวยๆ มีคลิปอยู่ใน YouTube นะครับคันนี้ เข้าไปดูได้ คันนี้จัดไม่ได้นะคันนี้ติดมัดจำไปแล้ว เราลูกค้าจะมาเอาก่อนปีใหม่นะครับคันนี้ติดมัดจำ คันนี้นะครับ อีกหนึ่งคัน NQR 175 Super Common Rail นะครับปี 52 ปี 52 นะครับคันนี้ จัดโปรโมชั่นเหมือนกันเป็นตู้นะครับ รถสวยนะครับ แอร์เย็น คัสซีสวย แอร์เย็น เครื่องดีนะครับ คันนี้ส่วนลด 20,000 บาทนะครับ คันนี้ลงขายไว้ 398 นะครับ NQR 175 ลงขายไว้ 398 ลดไป 20,000 บาทครับคันนี้ เหลือ 378 ครับ เฉพาะวันที่ 19 ถึงวันที่ 10 มกรานะครับ สภาพสวยๆนะครับเราอาจจะให้ดูแค่คร่าวๆนะครับ ไปดูในช่อง YouTube ได้นะครับ ดายุนคันนี้ 340 แรงนะครับ ปี 57 คันนี้ปี 57 นะครับ ภายในสวยๆ ยางสวยยางเต็มนะครับรถคันนี้ สภาพสวยๆที่นอน2ชั้นนะครับคันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ คันนี้เราลงขายไว้468นะครับ เอาคันนี้ไปโปรโมชั่นไป 50,000 เลยนะครับ 50,000 ส่วนลดไป 50,000 บาทนะครับคันนี้ เหลือ 418 นะครับ 340 แรงคอมมาเร็วนะครับ ปี 57 ยางเต็มนะครับคันนี้ ยางเต็มคันนี้ยางเต็ม ตั้งแต่ล้อหน้ายันล้อหลังเลยนะครับ สภาพสวยๆ ภายในสวยมากคันนี้ดูได้ครับ น่าจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัส12 เกียร์นะครับรถคันนี้ ดายุน 340 แรง คอมมาเร็ว สภาพสวยๆยางแน่นๆเลยนะครับ เต็มทุกเส้น ถังน้ำมันน่าจะ 400 กว่าลิตรนะครับ ดายุนนี่ส่วนลด 50,000 บาท NQ ส่วนลด 20,000 บาท แล้วก็ไซโนทักอยู่ด้านนอก ส่วนลด 50,000 บาทนะครับ ช่วงโปรโมชั่นปีใหม่นะครับ สภาพสวยมากครับ เอาไปก็ใช้งานได้ยาวๆ ลดราคา 400,000 บาท ใช้งานปีเดียวก็คุ้มแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่นะครับ อะไหล่หาง่ายมากรถพวกนี้ ยิ่งไซโนนี่เกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองเลยครับอะไหล่ หาที่ไหนก็ได้นะครับ สั่งเช้านี่เย็นถึงนะครับอะไหล่ ถ้าสนใจก็โทรติดต่อนะครับ 0987720042 ไพโรจน์ครับ สนใจมาดูรถได้ที่คลองสี่นะครับ คลองสี่คลองหลวงปทุมนะครับ ครับ สวัสดีครับ